ครับเนื้อหาที่ผมอยากจะนำเสนอถัดมานะครับก็คือการใช้บล็อกที่เรียกว่า trigger นะครับผมซึ่งอันนี้เป็นเนื้อหาที่ค่อนข้าง advanced ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่หลักๆเลยก็คือผมอยากจะทำการทดลองนะครับ อาจจะไม่ใช่การไม่ใช่การทดลองหรอกแต่ว่าเวลาผมกด button เนี่ยจะสังเกตว่ามันขึ้นมาเป็นสีเขียว แล้วก็ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ผมอยากจะทำการให้ Simulink เนี่ยสามารถหาได้ว่าเมื่อผมกด button กดปล่อยแล้วอะ เนี่ยตรงนี้คือเวลาที่เท่าไหร่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมอยากจะทำให้มันอัตโนมัติ แล้วก็ให้เวลามันค้างไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมทำได้เนี่ยคือการใช้ trigger นะครับผมวิธีการใช้ trigger เนี่ยเราก็ต้องสร้าง input ที่จริงไม่ต้องสร้าง input หรืออะไรก็ได้สร้างเป็น subsystem อะครับขอแค่มีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเราสร้างเป็น subsystem แล้ว แล้วจริงๆเราสามารถสร้างเป็น subsystem แบบนี้ได้ หรือเราจะสร้างเป็นเขาเรียกว่า trigger subsystem ก็ได้ พอผมกดที่ trigger subsystem ขึ้นมานะครับผม อาจจะอาจจะ delay นิดนึงนะ โอเค ผมก็สามารถสร้างขึ้นมาเป็น trigger subsystem หน้าตาแบบนี้ได้เลย ก็จะสังเกตว่ามันจะมี port ทางซ้ายมือ เพราะว่าตะกี้ผมใส่ input ไปตัวหนึ่ง แต่ข้างบนมันก็มี port โผล่มาเหมือนกัน ซึ่งถ้าผม ดับเบิลคลิกเข้าไป มันจะมีบล็อกที่ชื่อว่า trigger มา หนึ่ง ตัว ซึ่งบล็อกตัวเนี้ยก็สำคัญมากนะครับ มันเป็นตัว ตัวเหมือนกับว่าเป็นตัวบอกให้ subsystem รู้ว่าเนี่ยคือ trigger subsystem นะ แล้ว trigger subsystem มันคืออะไร trigger subsystem เนี่ยจะสังเกตว่ามีสัญลักษณ์คล้ายๆกับ อ่าเป็นเป็น rising edge ก็คือเหมือนกับเป็น step แล้วก็มีลูกศรขึ้นมาอย่างนี้ ก็หมายความว่าถ้ามันได้สัญญาณเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าสัญญาณตรงเนี้ยมันรับมาแล้วมันเป็น rising edge นะครับ มันก็จะทำการรันทุกอย่างที่อยู่ใน subsystem นั้นนะณตอน rising edge แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นมันจะทำการคำนวณแค่ครั้งเดียว ซึ่งก็ แปลกเพราะว่าปกติแล้วที่เราทำ Simulink มาคือทุกบล็อกคำนวณตลอดเวลา ทุกเสี้ยววินาทีหรือทุกศูนย์จุดกี่วินาทีก็แล้วแต่ แต่นี่คือคำนวณแค่ครั้งเดียวตอนที่มีสัญญาณเนี่ย เป็น rising edge ก็คือ เปลี่ยนจาก false เป็น true หรือว่าเปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง นะครับผมซึ่งซึ่งน่าสนใจน่าสนใจเพราะว่า เราทำพฤติกรรมอะไรแปลกๆได้เยอะ ทีนี้แทนที่ผมจะใส่เป็น input อย่างเดียว ผมจะใส่ output ด้วย แล้วผมก็จะลาก input ต่อเชื่อม output โดยตรงอย่างนี้มาเลย นะครับบล็อกเนี่ยถ้าเป็น subsystem เฉยๆ มันจะไม่ทำอะไรเลย มันก็แค่เอา input ใส่แล้วก็ output แล้วก็โยนออกไป อันนี้ก็คือมันปกติ แต่พอเราใส่ trigger มาตรงเนี้ย มันเหมือนกับว่าพอเรา เปลี่ยนค่าตัวนี้ปุ๊บ มันจะทำการเอาค่า output เนี่ยไป map เท่ากับค่า input ณแค่ณเวลานั้น เพราะฉะนั้นผมสามารถทำแบบนี้ได้ นี่ผมใช้ clock ก็คือนาฬิกาของผมใส่ไว้ตรงนี้ และผมก็ใส่ display ไว้ตรงนี้ อ่า ก็คือระบบดูค่อนข้างตรงไปตรงมาเนาะ แล้วผมก็มากด run ดู ซึ่งตอนนี้ผมเป็นศูนย์ แล้วถ้าผมกด button ปุ๊บ จะสังเกตว่าเวลาถูกอัปเดตแล้ว อันนี้เป็นเวลาที่ผมกด ใช่ไหม ถ้าผมกดอีกทีปุ๊บ เวลาโดนอัปเดต แต่ว่ามันเวลามันจะค้างที่ เก้าจุดแปด ก็คือเวลามันจะค้างนะเวลาเวลาที่ผมไปกดจริงๆ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตอนที่ motor input เปลี่ยนจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง ณเสี้ยววินาทีนั้น มันทำการดูว่า เอ้ย นาฬิกาของผมมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ตรง output แล้วก็ทำการคำนวณแค่ครั้งนั้นครั้งเดียว เพราะว่าพอกดค้างแล้วเนี่ย พอจาก หนึ่ง เป็น หนึ่ง เนี่ย มันก็ไม่ใช่เป็น rising edge แล้ว มันก็ไม่ได้เป็นการ trigger ถูกไหมครับ เพราะเพราะมันไม่ trigger มันก็เลยไม่ได้คำนวณข้างใน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มัน trigger มันก็จะคำนวณ ถ้าผมกดบ่อยๆ มันก็จะ trigger บ่อยๆ ใช่ไหม มันก็จะคำนวณบ่อยๆ นั่นเอง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่ผมต้องการตั้งแต่แรกผมบอกแล้วก็คือ ผมต้องการให้มันรู้เวลาตอนที่ผมปล่อย button เพราะฉะนั้นการปล่อย button เนี่ยเป็นเป็น falling edge เพราะฉะนั้นผมสามารถกด double click ที่ trigger เปลี่ยนจาก rising เป็น falling ได้ แล้วกดโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ผม run นะ อ่ะแล้วผมกด button โอเค แล้วผมก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บ นี่รู้เวลาเลยใช่ไหม button ปุ๊บ พอปล่อยปุ๊บ รู้เวลาเลย นี่ก็ถือถือว่าเป็นอ่าอีกหนึ่งเครื่องมือที่สามารถนำไปใช้ และนี่ก็คือการประยุกต์ใช้แบบอ่าเป็นหนึ่ง use case เอง จริงๆ แล้วมันสามารถเอาไปทำอะไรที่ซับซ้อนได้มากกว่านี้เยอะนะครับ แต่ตัว trigger เนี่ยน่าสนใจมาก อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในวิดีโอถัดไปครับว่าเดี๋ยวเราเอา trigger อ่าไปใช้ทำอะไรได้อีก